บ้าบอแต่ก็ให้
มาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิด
อะไรเนี่ย
อย่ามายุ่ง
ใช่ไหม
พี่นาวระหว่างบีมที่มาก่อนกับมันที่มาทีหลังพี่นาวจะเลือกใคร
บีมพี่เลือกบีมอยู่แล้วแหละ
ได้ยินนะ
เป็นอะไร
อาจารย์
นั่งก่อนใจเย็นๆเป็นอะไรเป็นอะไรว่ามา
หนู เขาไม่รักหนูหนูไม่ หนูนึกว่าหนู
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เป็นน้อยเขาอาจารย์
ก็บอกแล้วไง ประตูเมียน้อยใช่ไหม
หนูจำไม่ได้สักอย่างอะที่อาจารย์พูดอะ
ก็วันนั้นน่ะประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้ประตูเมียน้อยอ่ะบอกแล้วลืมก็ต้องเจออย่างนี้
ประตูเมียน้อยโอ้ที่บ้านหนูใช่ไหมที่อาจารย์พูดหนูยังไม่ได้แก้เลยอะ
ใช่แล้ว พอเราละเลยปุ๊บก็เจอดี มีคนมาช่วยแล้วใช่ไหม
มาช่วยให้ดีขึ้นใช่ไหมอาจารย์
ช่วยให้ช้ำใจนะสิถึงร้องไห้มา <laughs>
อาจารย์เราช่วยหนู
ง่ายนิดเดียวไปปรับขนาดให้ดี ทิศดีสีดีขนาดดีปัญหาไม่มีแน่นอน
เนี่ยไม่ได้คนเก่าก็ต้องเอาคนใหม่ให้ได้อาจารย์
ได้แล้วอย่าลืมอาจารย์นะ
ค่ะ
ไปปรับไปแก้แล้วก็จะได้เป็นใหญ่ตลอดไป
จริงนะคะอาจารย์
จริง
นั่นแหละนะคะ